วันนี้พามาติดตามอีกหนึ่งธุรกิจค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการสอนให้คนมีอาชีพมีงานทำโดยเฉพาะยิ่งคนที่มีพรสวรรค์แต่นิดนิดเดียวนะคะเขาสามารถสร้างอาชีพได้ไกลที่นี่คือ Make Up Arts and Technique School นะคะอยู่กับหนึ่งในผู้ก่อตั้งก่อนเลยค่ะ อาจารย์ติว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
ให้อาจารย์ติวเล่าให้ฟังนะคะที่นี่เกิดขึ้นมาได้อย่างไรบ้างคะ
ครับจริงๆที่เนี่ยหลักๆก็คือเกิดมาจากต้องขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนะครับคือ
ค่ะ
passion นะครับ
ความรักความชื่นชอบหลงไหล
ความรักความหลงไหลในการ ในศิลปะและการสอน
อืม ค่ะ
แล้วก็โรงเรียนเนี่ยพอเราเริ่มคุยกันว่าอยากจะทำโรงเรียนขึ้นมา เพื่อเป็นที่สอน
อืม
วิชาชีพการแต่งหน้าเนี่ย
ค่ะ
สิ่งแรกที่เราทำก็คือ research นะครับ
ต้อง research ก่อนว่าคนสนใจอาชีพนี้มากน้อยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ก็คือ ด้วยแล้วก็ research ถึงการเรียนการสอนที่มีอยู่ณขณะนั้นตั้งแต่ก่อนที่เราจะทำนะครับว่ามีปัญหาอะไรแล้วคนอยากได้อะไร
ค่ะ อือฮึ
มากที่สุดนะครับแล้วก็เอาจุดเหล่านั้นเนี่ยมาสร้าง อาจจะเรียกว่าเป็น Dream School นะครับก็คือเป็นโรงเรียน
อา
ในฝันของคนที่อยากจะเป็น
ค่ะ
Makeup Artist
ค่ะเพราะฉะนั้นพอไปทำ
ครับ
research แล้วได้รับรู้ข้อมูลว่าที่นั่นที่นี่มันยังขาดข้อมูลสำคัญเด็กอยากได้เทคนิคตรงนี้แต่หลักสูตรไม่มีให้อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะพอกลับมาเปิดของตัวเองที่นี่นะคะ
ครับ ไม่เอื้อครับ ครับ
Make Up Arts and Technique School ออกมาแล้วจุดเด่นสำคัญที่นี่เลยคืออะไรคะ
เราจะมีจุดเด่นที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆเนี่ยอยู่ 5 อย่าง
อืม
นะครับอันที่1เนี่ยเราเป็นโรงเรียน ในความควบคุมของกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
นะครับซึ่ง ถ้าพูดถึงโรงเรียนสอนแต่งหน้าในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จริงๆจะเป็นบริษัทเอกชน
อ๋อ
ไม่ได้เป็นโรงเรียน
ค่ะ
ที่อยู่ภายใต้กระทรวงนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่เรียน หลักสูตรที่เนี่ยก็คือได้รับใบประกาศที่ทั่วโลกเขาก็ยอมรับเพราะได้รับการรับรองโดยกระทรวง
ค่ะ
นะครับข้อที่2เนี่ยของเราเนี่ยการศึกษานำธุรกิจ
อืม
นะครับ ใน vision ใน mission ของโรงเรียนทั้งหลายเนี่ยจะมีแต่การพูดถึงเรื่องการเรียนการสอน ทั้งหมดนะครับแทบจะไม่พูดถึงเลยเรื่องกำไรคือถ้าเป็นนักธุรกิจทั่วไปที่เขามาดูเขาคง
ค่ะ
พวกนี้ยังดีกันอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แต่เราตั้งใจทำอย่างนั้นจริงๆนะครับแล้วก็
อาค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นก็คือเราเป็นโรงเรียนที่เน้นทั้งศาสตร์และศิลป์
ค่ะ
นะครับใน research ออกมาบอกว่าทุกคนก็คือส่วนใหญ่เวลาไปเรียนปุ๊บก็คือการเรียนก็คือจะกระโจนเข้าสู่การ การแต่งหน้ากันเลยนะครับโดยที่บางทียังไม่รู้
ค่ะ
basic ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ของเราเนี่ยจะเน้นทั้งศาสตร์และศิลป์ก็คือเรื่องทฤษฎีมีสอบด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่จบออกไปเนี่ยคือไม่ใช่แค่แต่งหน้าได้อย่างเดียวแต่ว่าคนที่เป็นลูกค้านะครับถามว่าทำไมถึงต้องใช้อันนี้รับรองได้ว่า Makeup Artist ที่จบไปจากโรงเรียนนี่คือจะเล่าได้เป็นฉากๆเลยว่ามันเพราะอย่างนี้เพราะผิวคุณเป็นแบบนี้
อืม
อุปกรณ์นี้มันมีส่วนประกอบนี้มันจะช่วยทำให้อย่างนั้นอย่างนี้คือความรู้เขาจะมีมากกว่านะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะความรู้พื้นฐานก็ป้อนให้เขาไปจนชำนาญพอออกไปประกอบอาชีพปุ๊บสามารถตอบคำถามลูกค้าได้เลยเสมือนกับเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพคือตัวจริงแล้วในธุรกิจเลย
ใช่ ครับ ใช่ ใช่ นะครับ
นะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบุคลากรนะครับ บุคลากรของโรงเรียนก็คือที่สำคัญที่สุดก็คือครู
ค่ะ
นะครับครูของเราไม่ได้ เหมือนทั่วๆไปที่ส่วนใหญ่ Makeup Artist ทำงานมา 10 20 30 ปีแล้วก็โอเคอาจจะเริ่ม ในแง่อาชีพอาจจะแข่งกับรุ่นน้องยากแล้ว
อ๋ออืม
นะครับก็ ผันตัวเองมาเป็นครูดีกว่านะครับแต่ครูของเราเนี่ยจะคัดเลือกที่ความเป็นครูก่อนนะครับเพราะว่าอย่างตัวผมเองเคยประสบปัญหาก็คือเวลาเราไปเรียนอะไรกับคนที่เขาเก่งเรื่องอะไรสักอย่างมากๆเนี่ย
อืม ค่ะ
บางทีเขาพูดมานิดเดียว เขารู้สึกว่าทุกคนในโลกนี้จะต้องเข้าใจ
ค่ะ
นึกออกไหมแต่จริงๆไม่คนเรามีหลายระดับหลายพื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นบุคลากรครูของเราเนี่ยคัดเลือกที่ความเป็นครูมาก่อนนะครับส่วนใหญ่จะ มาทางด้านครู ก่อนที่จะมาเป็น Makeup Artist
อื
นะครับเพราะฉะนั้นความเป็นครูนี่แหละทำให้
ม
ไม่ว่านักเรียนจะมีปัญหาอะไรตามไม่ทันหรืออะไรครูก็จะพยายามทุกอย่างที่จะผลักดันให้เขาทำได้นะครับ
ค่ะ
ครูทุกคนที่เนี่ยจะเวลาพูดถึงการเรียนการสอนก็คือ อยากเห็นนักเรียนเก่งกว่าตัวเอง
อา
นะครับ
อ๋อนี่สำคัญเลยครูจะมีความสุข
เพราะว่า ใช่ใช่ครูจะมีความสุขมากที่ได้เห็นนักเรียนที่จบไปเนี่ยเก่งกว่าเรานะครับซึ่งถ้าเป็นครูที่อาจจะ
ค่ะ อ๋อ
commercial หน่อยอาจจะรู้สึกไม่สอนดีกว่าเดี๋ยวนักเรียนเก่งกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
จะไปแย่งอาชีพเขาอะไรแบบนี้นะคะเพราะวงการมันก็แคบได้ทราบที่มาที่ไปจากอาจารย์ติวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลงลึกในเรื่องของวิธีการหลักสูตรการเรียนการสอนเขาดีกว่า
ใช่นะครับ ครับ ใช่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนการแต่งหน้าทั้งหลายนะครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ติวค่ะ
ขอบคุณมากครับ
หลักสูตรช่างแต่งหน้าเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้อาชีพนี้ผุดเป็นดอกเห็ดจริงๆแต่ว่าหาตัวจริง
ครับ
ยากหรือเปล่าต้องเรียนถามอาจารย์นะคะอาจารย์เคนค่ะอาจารย์เคนคือเป็นอาจารย์ใหญ่
เป็นอาจารย์ใหญ่เป็นผู้บริหารหรือครูใหญ่ดีกว่าครับ <laughs> โอเคครับผม
ค่ะ ครูใหญ่ <laughs> ครูใหญ่นี่คือ
ครับ
สอนวิชาการเกี่ยวกับการแต่งหน้าอะไรพวกนี้ให้ลูกศิษย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อาจารย์มีหลักการสอนอะไรยังไงบ้างที่บรรจุในหลักสูตร
เริ่มต้นเลยอะครับผมก็จะ survey ก่อนว่าหลักสูตรจากสถาบันที่มีชื่อเสียงฝั่งตะวันตกเป็นยังไงฝั่งทางด้านตะวันออกอย่างญี่ปุ่นเขาเป็นยังไงแล้ว
อืม ค่ะ
ของเมืองไทยอะเป็นยังไง นะครับผมก็จะเขียนหลักสูตรขึ้นมานะครับโดยที่เราล้อหลักสูตรเต็มของทางฝั่งตะวันตก ทุกหลักสูตรผ่านการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ
ผ่านการกลั่นกรองจากคณะกรรมการนะครับผู้ทรงคุณวุฒิของประเทศไทยเลยนะครับที่จะเข้ามากลั่นกรองว่าวิชานี้เหมาะมีจำนวนชั่วโมงเรียนเหมาะสมไหมทฤษฎีเหมาะสมไหมก็เลยเชื่อได้ว่าหลักสูตรที่นี่มีความทันสมัยมากที่สุดนะครับ
ค่ะ อืม
โดยตัวหลักสูตรเนี่ยเราจะแบ่งออกมาประมาณ 6-7 หลักสูตรนะครับในส่วนของสำหรับคนที่จะเรียนเป็นวิชาชีพของการแต่งหน้านะครับหลักสูตรแรกเนี่ยเราเรียกว่าหลักสูตรศิลปะการแต่งหน้าขั้นพื้นฐาน
ค่ะ พื้นฐานเลยค่ะ
ที่นี่ชื่อว่าพื้นฐานแต่เรียนเข้าจริงแล้วมันไม่ใช่พื้นฐานแทบจะเป็น advanced corrective เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าคำว่าพื้นฐานของที่นี่คือคุณจะต้องปูพื้นไปสู่ทุกๆคอร์สที่จะเรียน
โอ้เหรอคะ ใช่
พื้นฐานเนี่ยเราจะสอนทฤษฎีศิลปะ
อืม
ที่เกี่ยวข้องกับการแต่งหน้า ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบศิลป์องค์ประกอบเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีสี
ค่ะ
นะครับรวมถึงรูปทรงรูปร่างและแสงเงานะครับเมื่อผ่านจากตรงนี้ไปก็สามารถแต่งพวกเจ้าสาวรับปริญญาหรืองานทั่วไป
โอ
แต่ว่า
้
เราจะมีความรู้ทางด้านศิลปะมากขึ้น วิชาชีพมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกโมดูลหนึ่งก็คือเลเวลที่ 2 ของการเรียนก็คือเป็นเรื่องของศิลปะการแต่งหน้าเพื่อการแสดง
ค่ะ
เราใช้ชื่อหลักสูตรว่าเพื่อการแสดงเพราะเพื่อการแสดงก็จะมีเรื่องของ
ค่ะ
งานที่เข้ากล้อง เข้ากล้องก็จะเป็นถ่ายภาพนิ่งภาพยนตร์
อื
หรือว่าทีวี
ม
หรือรายการอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยเราจะเน้นไปที่งานแฟชั่นด้วยนะครับ
โชว์ผิว <chuckles> ค่ะ
culture reference คือแต่งแบบอิงวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ ไม่ว่าจะเป็นงิ้ว
อื
คาบุกิ
มโอ้โฮ
ซึ่งเหล่านี้เราดูแล้วเหมือนไม่รู้จะเรียนไปทำไมใช่ไหมครับ แต่ว่ามันสำคัญตรงที่ว่าอย่างงิ้วอย่างเงี้ยครับ เราต้องการให้คุณ paint งานที่เป็นจากหน้าสีขาวๆเป็น paint สีเป็นทักษะของการเกลี่ยสีหรืออะไรพวกนี้ได้เป็น โมดูลที่ 3 ก็จะเป็นเทคนิคพิเศษนะครับ เทคนิคพิเศษเนี่ยเป็นเทคนิคพิเศษพื้นฐานมากๆนะครับ ก็คือแต่งแผลแต่งผีแต่งแก่โดยการมีเทคนิค
โอ้โฮ
2 มิติกับ 3 มิติ 2 มิติก็คือการไล่สีให้แสงเงาธรรมดา เช่นแต่งรอยฟกช้ำนะครับที่เราจะเห็นจากบทภาพยนตร์ที่เราสร้าง character ทั้งหมดพวกนี้
ค่ะ
โมดูลที่ 4 นี่ต่อเนื่องจากโมดูลที่ 3 คือเทคนิคพิเศษขั้นสูงนะครับ อันนี้ก็จะเน้นไปที่ prosthetic makeup คำว่า prosthetic ก็คือหมายความว่าเนื้อเทียมอันนี้อาจจะแปลมาเป็นประมาณตรงตัวนิดนึงเนื้อเทียมหรือชิ้นเนื้อ ก็คืองานสูงขึ้นนิดนึงคือหล่อ
อา
หล่อเป็นงานศิลปะมากขึ้น หล่อโดยการที่ถอดรูปหน้าเราจริง ๆ จากนักแสดงจริง ๆ นะครับ ให้ได้บล็อกหน้านั้นแล้วก็ไปหล่อขึ้นอาจจะแต่งแก่
อืม
เพื่อให้ได้ริ้วรอยที่มากขึ้น หรือว่าแต่งพวกผีอสุรกายหรือปีศาจอะไรพวกนี้ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ส่วนโมดูลถัดมาเป็นโมดูลพิเศษก็คือเทคนิคทางด้านของ airbrush อีกหลักสูตรสุดท้าย
ค่ะ
นะครับก็คือ Face and Body Paint งานนี้ก็คือสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการลงสีเรื่องของอะไร
อา
Body Paint ทั้งหมด ถ้าใครจบทั้งหมดของทุกหลักสูตรที่ผมกล่าวมานี่ก็คือเทียบเท่า Master Makeup Artistry ในต่างประเทศแล้วครับ
โอ้โฮ ค่ะมืออาชีพเลยนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์คะคนเนี่ยสนใจกันอยู่แล้วล่ะแต่ฝากนิดนึงว่าพิกัดร้านเราหรือจะมาติดต่อนี่ติดต่อได้ยังไงบ้าง
นะครับผม นะครับ ตอนนี้นะครับรายละเอียดถ้าจะดูเบื้องต้นเลยนะครับ เข้าไปชมได้ที่ Facebook นะครับ
อืม
search หาคำว่า Makeup Art and Technique School นะครับ Art มีตัว S
ค่ะ
ขึ้นมาอันดับแรกเลยครับนะฮะหรือว่าจะเข้าไปที่
อ๋อ
www.mua.ac.th นะครับหรือจะเข้ามาโทรเข้ามาก่อนก็ได้ที่เบอร์ 021481127 8 หรือจะเข้ามาที่โรงเรียนเราเลยอยู่ในโครงการต้นซุงอเวนิวนะครับอยู่เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราอยู่ใน
ค่ะ
area ของทาวน์อินทาวน์นี่แหละครับ
อา
อยู่ตึกสีน้ำเงินเข้ามาที่ชั้น 2
เอออาจารย์พูดเก่งมากชัดเจนครอบคลุมตัวจริงไหมคะมืออาชีพไหมใครที่สนใจเนี่ยอย่าได้แต่ดูนะคะลองมาติดต่อดูค่ะแล้วก็จะมีวิชาติดตัวไปวันนี้ขอบคุณอาจารย์เคนค่ะ
<laughs> ครับผม ครับผม ครับ เป็นครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจที่สร้างอาชีพได้จริงๆนะคะให้คุณนั้นเป็นเรียกว่า Makeup Artist ที่แบบ global เลยนะคะคือสามารถไปได้ระดับโลกเลยนะคะนี่คือช่วงเวลาของ AEC Biz Plus กลับกันไปต่อที่ Money 360 ค่ะ